สวัสดีค่ะ ก็จะเจอกันอีกเช่นเคยนะคะ ในช่องหมอกานต์ ยิบซีทาโร่นะคะ วันนี้จะเป็นการทำนายดวงรายวัน ประจำวันที่ 3 สิงหาคม 2566 คำทำนายนี้นะคะ เป็นการทำนายโดยส่วนรวม ไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ดูไว้เพื่อเป็นไกด์ไลน์หมอกานต์รับดูดวงส่วนตัวด้วยนะคะ ใครอยากดูดวงส่วนตัว ทักแชททักไลน์มีค่าครูนะคะ ตอนนี้เรามาเริ่มนะคะ จากคนเกิดวันอาทิตย์นะคะ คนวันอาทิตย์นะคะ 7ถ้วยนะคะ ความฝันนะคะนะใครหลายๆคนนะคะ จินตนาการนะคะ เรียกว่าความฝันความหวังความจินตนาการโปรเจกต์ไอเดียนะคะ มีเข้ามามากมายนะคะ อยากจะทำสิ่งนั้น อยากจะทำสิ่งนี้นะคะ อยากจะทำในสิ่งที่ตัวเองวาดฝันไว้นะคะนะอยากจะทำในสิ่งที่ตัวเองชอบนะคะนะสามไม้เท้านะคะ มีโอกาสได้ขยับขยายงานนะคะ หรือบางคนเขาเรียกว่ามีงานประจำอยู่แล้วนะคะ อยากเพิ่มงานนะคะ ขยับขยายงานนะคะ บางคนทำงานควบคู่2อย่าง3อย่างนะคะ ในเวลาเดียวกันนะคะ ก็ได้นะคะ5ดาบนะคะ จะทำอะไรในช่วงนี้อย่าใจร้อนนะคะนะใครที่ทำงานประเภทรวมทีมรวมกลุ่มนะคะ กับเพื่อนร่วมงานนะคะ เรา อย่าใจร้อนนะคะนะเขาเรียกว่า มีโอกาสที่จะโดนเพ่งเล็งจากเพื่อนนะคะ จากคนที่ จ้องที่จะ จับผิดเรานะคะนะถ้ามีเหตุการณ์บางอย่างเกิดขึ้นก็ขอให้เราเงียบขอให้เรานิ่งนะคะนะทุกอย่างก็จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะนะใครบางคนอาจจะค่อนข้างจะดื้อได้ด้วยนะคนวันอาทิตย์นะคะ ดื้อหรือเรียกว่าเอาแต่ใจตัวเองนะคะ ต้องฟังคนอื่นบ้างนะคะ นะราชินีพระจันทร์นะคะนะความฝันความจินตนาการงานทางด้านประเภทความสวยความงามเสื้อผ้าหน้าผมช่างเกจิช่างไอเดียนะคะช่างออกแบบช่างดีไซน์นะคะหรืองานทางด้านประเภทที่ทำอยู่แล้ว ใครที่ทำกิจการส่วนตัวยังเกมตลาดได้อยู่นะคะ ยังเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะ ด้านของการเงินนะคะนะการเงินหาเก่งนะคะ แต่คุณก็ใช้เก่งบางคนนะคะ คุณผู้หญิงอาจจะ มีโอกาสต้องหมดไปกับ การทำศัลยกรรมนะคะ บางคนอยู่ในช่วงของการเขาเรียกว่าจินตนาการนะคะ อยากทำศัลยกรรมนะคะนะปรับเปลี่ยนโฉมหน้านะคะนะฉีดโบท็อกซ์ร้อยไหมหรือบางคนนะคะ อยู่แต่เขาเรียกว่าร้านเสริมสวยนะคะช้อปปิ้งนะคะ ซื้อของนะคะ เกี่ยวกับความสวยความงามได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ส่วนทางด้านของความรักนะคะ ความรักของคนโสดนะคะนะก็เขาเรียกว่า ใครเข้ามาคุยก็อาจจะคุยไปเรื่อยๆนะคะ ไม่โฟกัสคนใดคนหนึ่ง หรือเรียกว่าความรักที่ยังไม่เปิดเผยนะคะนะอยู่ในช่วงของเขาเรียกว่า ช่างเลือกนะคะ ก็ได้อยู่ในช่วงของการเขาเรียกว่ายังไม่โฟกัสนะคะน่าจะโฟกัสเรื่องการงานนะคะ แล้วก็การเงินนะคะ ส่วนทางด้านของคนที่มีคู่ครองนะคะ ก็ยังเป็นความรักที่ต้องประคับประคองกันไปนะคะ ส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะ ใครที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะ เลขมงคลจากไพ่24นะคะ มีเลข7352นะคะ7352นะคะ ต่อไปนะคะคนวันจันทร์ คนวันจันทร์นะคะ The Death นะคะ คนวันจันทร์ในช่วงนี้นะคะนะ The Death ขึ้นมาเป็น center นะคะ ระวัง สุขภาพนะคะ บางคนเครียดๆนะคะ ก็มีโอกาสเจ็บป่วยไม่สบายได้นะคะ หรืออาจจะอยู่ในช่วงของหมอนัดนะคะ ตรวจเช็คสุขภาพหรือเปล่านะคะนะดูแลสุขภาพบางคนนะคะเครียดๆเกี่ยวกับด้านของการเงินนะคะ หรือว่าเครียดเกี่ยวกับด้านของการงานพักผ่อนน้อยด้วยนะคะนะ The Moon The Death นะคะ พักผ่อนน้อยนะคะ ตื่นเช้านอนดึก บางคนอาจจะทำงานเข้ากะดึกนะคะกลางค่ำกลางคืนนะคะ ใครที่ใช้รถใช้ถนนนะคะ ต้องเขาเรียกว่าต้องพักผ่อนเยอะๆนะคะความดันนะคะ วิงเวียนศีรษะนะคะมึนๆงงๆพวกนี้ต้องระวังนะคะ The Magician นะคะ สติปัญญานะคะ Sixth Sense ลางสังหรณ์นะคะ ในช่วงนี้ค่อนข้างจะแม่นยำ ใครบางคนมีโอกาสเดินทางไปร่วมงานศพของใครไปเยี่ยมคนป่วยก็ได้นะคะนะไปเยี่ยมคนเขาเรียกว่าคนเจ็บคนป่วยคนไม่สบาย ด้านของการงานนะคะ ใครที่ว่างงานตกงานมีโอกาสได้งานนะคะนะได้เริ่มต้นงานใหม่ทำสิ่งใหม่ๆ หรือบางคนมีงานประจำอยู่แล้วนะคะ อยากเพิ่มงานนะคะกำลังคิดอยากจะ ขยับขยายหรือต่อยอดธุรกิจนะคะ The Magician นะคะนะทำงานควบคู่ 2-3 อย่างในเวลาเดียวกันนะคะ ความคิดไม่สิ้นสุด ความคิดไม่หยุดอยู่กับที่นะคะ งานทางด้านโลกออนไลน์นะคะ ค่อนข้างจะโดดเด่นนะคะ เป็นไปในทิศทางที่ดี เน้นและสดหน่อยก็จะยิ่งดีนะคะนะใครหลายๆคนช่างพูดช่างคุยช่างเจรจาช่างสื่อสารนะคะ แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าเก่ง บางคนเป็นนักพูดเป็นนักวิชาการนะคะ ก็เขาเรียกว่า present ตัวเองได้ดีนะคะ Devil นะคะ นะ Devil นะคะขึ้นมาเขาเรียกว่ากิเลสนะคะนะกิเลสที่ เขาเรียกว่ากิเลสที่อยากจะให้ตัวเองดีขึ้นนะคะนะอยากจะได้ในสิ่งที่ดีกว่านะคะ ก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะนะมีงานอยู่แล้วอยากเพิ่มงานขยับขยายงานก็บางคนก็เครียดนะคะนะอาจจะ เขาเรียกว่ามันสมองที่ค่อนข้างจะ ไม่หยุดอยู่กับที่นะคะ ฉลาดเกินนะคะ ก็เกิดความเครียดได้เหมือนกันนะคะ ส่วนทางด้านของ ความรักนะคะ นะความรักของคนที่เป็นโสดใครบางคนนะคะ มีโอกาสพบ คนถูกอกถูกใจนะคะ เจอกันในสถานที่อโคจรนะคะ มีโอกาสที่จะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับสถานที่อโคจรนะคะ กลางค่ำกลางคืนนะคะนะตามผับตามบาร์ได้นะคะ แต่มันอาจจะเป็นความรักที่ผ่านมานะคะ แล้วก็ผ่านไปได้ด้วยนะคะ นะบางคนมีโอกาสเสียตัวนะคะนะก็เรียกว่า เจอกันแบบปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บนะคะ แล้วก็แยกกันไปได้นะคะ ส่วนคนที่มีคู่ครองอยู่แล้วนะคะ มีโอกาสตั้งท้องตั้งครรภ์นะคะ มีบุตรหลานบริวารนะคะ เลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะ มีเลข 3 715นะคะ3715นะคะ ต่อไปนะคะคนวันอังคาร ต่อไปนะคะคนวันอังคาร สี่ไม้เท้านะคะการงานนะคะมีความขยันนะคะมีความกระตือรือร้นนะคะหรืองานที่ทำอยู่แล้วนะคะยังมีความมั่นคงดีนะคะ ราชินีเหรียญนะคะคนวันอังคารนะคะ จะได้รับโชคนะคะรับเงินก้อนใหญ่นะคะใครที่รอคอยการเงินอยู่บ้างนะคะ นะจะได้รับข่าวดีนะคะผู้หญิงผิวขาวนะคะจะนำความสำเร็จมาให้นะคะหรืออาจจะผู้หญิงนะคะใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะคะเห็นผู้หญิงผิวขาวเดินเข้ามานะคะเราก็ take care นะคะดูแลดีๆนะคะอาจจะเข้ามาสั่งออเดอร์กับเราก็ได้นะคะนะเรียกว่าการงานหรือว่าการเงินนะคะจะเข้ามานะคะในทิศทางที่ดีนะคะหนึ่งดาบนะคะความ เข้มแข็งความมุ่งมั่นนะคะจะทำอะไรก็ต้องทำให้ได้ต้องทำให้สำเร็จนะคะในช่วงนี้ใครหลายๆคนมีบางอย่างต้องตัดสินใจนะคะแต่มันเป็นความสำเร็จที่รออยู่นะคะ คิงไม้เท้านะคะการงานมีโอกาสได้เริ่มงานใหม่สำหรับใครที่ว่างงานตกงานก็มีโอกาสที่จะได้เริ่มงานใหม่หรือว่าเกี่ยวข้องกับ ธุรกิจส่วนตัวก็ได้ด้วยนะคะนะส่วนทางด้านของ โชคลาภนะคะ ใครที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะ เลขมงคลนะคะจากไพ่ยิปซีนะคะมีเลข4010นะคะ4010นะคะ ต่อไปนะคะคนวันพุธ คนวันพุธนะคะสองถ้วยนะคะ โหดวงดีนะคะคนวันพุธนะคะ Wheel of Fortune นะคะน่าจะได้รับโชคนะคะคนวันพุธนะคะจะมีสิ่งดีๆเข้ามานะคะนะเรียกว่าจะได้อะไรแบบฟลุกๆนะคะได้งานแบบฟลุกๆได้เงินแบบฟลุกๆได้ในสิ่งที่คาดไม่ถึงนะคะ นะดวงของเรากำลังจะมีความโชคดีนะคะจะเป็นไปตามกงล้อนะคะนะบางคนกำลังเรียนรู้สิ่งต่างๆสิ่งใหม่ๆบางคนได้ มรดกนะคะจากบรรพบุรุษหรือว่าเกี่ยวข้องกับการซื้อการขายการแลกเปลี่ยนนะคะเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์นะคะนะการกู้แบงก์กู้ธนาคารก็จะได้รับข่าวดี5ดาบนะคะนะในช่วงนี้นะคะจะทำอะไรต้องอย่าใจร้อนต้องใจเย็นๆนะคะบางคนอาจจะใจร้อนนะคะจนเกินไปก็ได้ด้วยส่วนใครที่ทำงานทางด้านประเภทรวมทีมรวมกลุ่มนะคะนะกับเพื่อนร่วมงานในช่วงนี้ต้องระวังอารมณ์ต้องระวังการขัดแย้งนะคะอาจจะโดนเพ่งเล็งจากเพื่อนร่วมงานนะคะ นะ Judgment ต้องเขาเรียกว่าต้องละเอียดต้องรอบคอบนะคะใครหลายๆคนนะคะเขาเรียกว่า คิดทบทวนอดีตคิดทบทวนในสิ่งที่ผ่านมาแล้วนะคะนะ Judgment เขาเรียกว่าคำพิพากษานะคะเทวดาเป่าแตรให้คนตายฟื้นคืนชีพนะคะนะเป็นไพ่แห่ง การหลุดพ้นจากความทุกข์นะคะหลุดพ้นจากความเครียดนะคะนะ Judgment Wheel of Fortune นะคะก็เรียกว่าจะได้อะไรแบบคาดไม่ถึงจะได้อะไรแบบฟลุกๆนะคะนะก็ ความโชคดีกำลังจะเข้ามาใครเจ็บป่วยไม่สบายอาการป่วยก็จะดีขึ้นใครมีคดีความคดีความก็จะสิ้นสุดลงศาลจะยกฟ้องนะคะแต่เราต้องเป็นคนที่โดนใส่ร้ายนะคะถ้าเราผิดเราก็ต้องโดนลงโทษนะคะอย่างแน่นอนนะคะนะเพราะตัดสินจากเวรและก็กรรมนะคะส่วนทางด้านของความรักนะคะมีโอกาสพบคนถูกอกถูกใจเจอปุ๊บรักปั๊บเจอปุ๊บชอบปั๊บนะคะ ส่วนทางด้านของคนที่มีคู่ครองอยู่แล้วนะคะในช่วงนี้มีโอกาสตั้งท้องตั้งครรภ์แบบกระทันหันได้ด้วยนะคะโชคลาภนะคะบ้านเลขที่นะคะรวมทั้งเลขโฉนดที่ดินจะให้โชคนะคะส่วนเลขมงคลจากไพ่ยิปซีมีเลข2050นะคะ2050นะคะ ต่อไปนะคะคนวันพฤหัส คนวันพฤหัส อัศวินถ้วยนะคะกัลยาณมิตรนะคะในช่วงนี้คนวันพฤหัสนะคะนะจะได้เจอเพื่อนใหม่มิตรใหม่นะคะนะตัวของเราเองนะคะก็คิดดีกับคนอื่นนะคะนะรวมทั้งคนอื่นก็คิดดีกับเราเรียกว่าในช่วงนี้คนวันพฤหัสนะคะไม่มีศัตรูนะคะมีแต่มิตรที่ดีนะคะจะได้เจอเพื่อนที่ดีมิตรที่ดี6เหรียญนะคะนะมีโอกาสที่จะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับการทำบุญการให้ทานการบริจาคทานนะคะหรืออาจจะมีคนเข้ามา หยิบมายืมทางการเงินหรือว่าขอความช่วยเหลือจากเราได้ด้วยนะคะ3 The Lover นะคะขอโทษในช่วงนี้นะคะเกี่ยวข้องกับคนหมู่มากนะคะนะบางคนมีโอกาสไปกินไปทานอาหารนอกบ้านนะคะกับคนรักกับคนที่ถูกใจกับคนที่รู้ใจบางคนก็เกี่ยวกับคนในครอบครัวนะคะ นะการสังสรรค์การเฮฮาปาร์ตี้งานทางด้านบริการนะคะนะด้าน ต้องใช้คำพูดนะคะงานทางด้านประเภท สื่อสารนะคะค่อนข้างจะโดดเด่นนะคะนะช่างพูดช่างคุยช่างเจรจาช่างสื่อสารนะคะคนวันพฤหัสนะคะอัศวินไม้เท้าการเดินทางเกี่ยวข้องกับด้านของการงานนะคะก็มีความ ขยันมีความกระตือรือร้นนะคะส่วนทางด้านของความรักนะคะความรักของคนเป็นโสดมีโอกาสพบรักนะคะบางคนเพิ่งจะเจอเพิ่งจะเจอเพิ่งจะปิ๊งนะคะก็ได้ด้วยบางคนเขาเรียกว่าอยู่ในห้วงของความรักนะคะ นะส่วนคนที่มีคู่ครองอยู่แล้วนะคะนะก็ มีโอกาสไปกินไปทานอาหารนอกบ้านนะคะ โชคลาภนะคะใครที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะเลขมงคลจากไพ่ยิปซีมีเลข 0660นะคะ0660นะคะ ต่อไปนะคะคนวันศุกร์ วันศุกร์นะคะ คนวันศุกร์นะคะ Judgment นะคะนะความละเอียดความรอบคอบนะคะนะในช่วงนี้นะคะคนวันศุกร์นะคะ เขาเรียกว่าใครหลายๆคนนะคะ คิดละเอียดคิดรอบคอบคิดทบทวนอดีตคิดทบทวนในสิ่งที่ผ่านมาแล้วบางคนปรงกับชีวิตได้ด้วยนะคะนะเรียกว่าจิตใจดีงามนะคะนะในช่วงนี้นะคะไม่ว่าเราจะกังวลสิ่งใดอยู่นะคะบางคนอาจจะ กังวลบางสิ่งบางอย่างนะคะเรียกว่าจะได้รับข่าวดีนะคะเป็น Judgment นะคะขึ้นมานะคะก็เรียกว่าเทวดาเป่าแตรให้คนตายฟื้นคืนชีพนะคะนะเป็นพระแห่งความหลุดพ้นจากความทุกข์นะคะหลุดพ้นจากความเครียดนะคะหลุดพ้นจากความทุกข์ใจทรมานใจนะคะก็ได้ด้วยนะคะ การ วางผิดหัวนะคะ นะใครที่มีคดีความก็จะสิ้นสุดลงนะคะศาลก็จะยกฟ้องนะคะ นะแต่เราต้องเป็นคนที่โดนใส่ร้ายนะคะถ้าเราผิดเราก็ต้องโดนลงโทษนะคะนะคนวันศุกร์ในช่วงนี้จิตใจดีงามนะคะเนี่ยอยากไปทำบุญอยากไปวัดนะคะนะเกี่ยวข้องกับเขาเรียกว่า เกี่ยวข้องกับการทำบุญการให้ทานการบริจาคทานนะคะ ราชินีเหรียญนะคะจะได้รับโชคเกี่ยวกับด้านของการเงินผู้หญิงผิวขาวนะคะจะนำความสำเร็จมาให้นะคะใครที่ ทำธุรกิจส่วนตัวนะคะเห็นผู้หญิงผิวขาวเดินเข้ามาก็ดูแลดีๆนะคะอาจจะเข้ามาสั่งออเดอร์กับเรานะคะหรือเรียกว่าจะมีเม็ดเงินเข้ามานะคะธุรกิจยังเกมตลาดได้อยู่นะคะ เจ้าชายเหรียญนะคะการเงินมีเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะคะนะต้องเก็บต้องออมด้วยนะคะบางคนอาจจะได้รับข่าวดีจากบุตรหลานบริวารนะคะ ใครว่างงานตกงานมีโอกาสได้งานแบบคาดไม่ถึงได้ด้วยนะคะหรือใครที่ไปสมัครไว้ก่อนนะคะก็จะได้รับข่าวดีนะคะคิงเหรียญดวงดีนะคะคนศุกร์นะคะคิงเหรียญราชินีเหรียญนะคะ รับโชครับเงินก้อนใหญ่นะคะบางคนเกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์นะคะการซื้อการขายการแลกเปลี่ยนการกู้แบงก์กู้ธนาคารนะคะใครที่กำลังทำเรื่องนี้อยู่นะคะนะก็จะได้รับข่าวดีนะคะ Judgment เขาเรียกว่าคำพิพากษานะคะพิพากษาแล้วนะคะให้เราได้ประสบผลสำเร็จในสิ่งที่เรา วางแผนไว้นะคะ ส่วนทางด้านของความรักนะคะ คนที่มีคู่ครองอยู่นะคะก็มีโอกาสตั้งท้องตั้งครรภ์นะคะมีบุตรหลานบริวารนะคะส่วนคนที่เป็นโสดนะคะมีโอกาสพบรักเจอปุ๊บรักปั๊บเจอปุ๊บชอบปั๊บนะคะ ส่วนโชคลาภนะคะ บุตรหลานบริวารจะให้โชคนะคะ ส่วนเลขมงคลจากพระยิปซีนะคะมีเลข0 0 0 1นะคะ0001นะคะ คนวันศุกร์ นี่คือดวงของคนวันศุกร์นะคะ ต่อไปนะคะคนวันเสาร์ คนวันเสาร์นะคะ2เหรียญ คนวันเสาร์นะคะการเงินนะคะ นะค่อนข้างจะเขาเรียกว่าเข้าซ้ายจ่ายขวานะคะนะบางคนอาจจะอยู่ในช่วงของการหมุนนะคะนะการหมุนการผันนะคะมีโอกาสหยิบยืมนะคะทางการเงินนะคะหรือกดบัตรเครดิตได้ด้วยนะคะนะก็ยังมีผู้หลักผู้ใหญ่นะคะให้ความรักให้ความเมตตานะคะนะจะมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือนะคะนะจะมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยเขาเรียกว่าสนับสนุนนะคะเดินทางไปไหนในช่วงนี้แคล้วคลาดปลอดภัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาดวงชะตานะคะจิตใจดีงามนะคะอยากไปวัดอยากไปทำบุญอยากไปสวดมนต์อยากไปขอพรอยากไปปฏิบัติธรรมนะคะบางคนสวดมนต์นั่งสมาธิอยู่กับบ้านนะคะก็ได้ด้วยนะคะ สี่ไม้เท้านะคะการงานนะยังมีความมั่นคงดีนะคะนะใครที่ว่างงานตกงานมีโอกาสได้งานนะคะเดอะมูนตื่นเช้านอนดึกพักผ่อนน้อยนะคะหรือบางคนอาจจะเข้ากะดึกกลางค่ำกลางคืนนะคะสุขภาพต้องระวังเกี่ยวข้องกับ ความดันนะคะวิงเวียนศีรษะนะคะมึนๆงงๆพวกนี้ต้องระวังนะคะเพราะเราพักผ่อนน้อยนะคะ ส่วนทางด้านของ โชคลาภนะคะใครที่มีโอกาสเดินทางไปทำบุญนะคะเสี่ยงเซียมซีสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะให้โชคนะคะ นะก็เอาเลขจากเซียมซีมาเสี่ยงโชคได้นะคะส่วนเลขมงคลจากพระยิปซีนะคะมีเลข2 5 4 7นะคะ2 5 4 7นะคะนี่คือดวงของคนวันเสาร์นะคะก็จบลงแล้วนะคะกับคำทำนายของคนเกิดทั้ง7วันเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ